ก็ไม่อยากทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกหรอกนะ แต่มันอดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าในเพจ Facebook ผมทุกวันนี้นะฮะ ก็ยังมีคนส่งรูปส่ง อะไรแบบนี้มาทักมาขอผลถาวรอยู่ ซึ่งผมก็บอกแล้วว่ากิจกรรมมันหมดไปแล้ว แล้ววันนี้นะฮะผมจะมาจัดการบล็อกให้หมดเลย รู้จักไหมคนตื่นบล็อกอ่ะ พูดดีๆมันไม่ฟังใครทักมาขอบล็อกฮะ และกลับมาแล้วครับกับรายการบล็อกฮะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนี่ไม่รู้แล้วมันมันนานแล้วอ่ะเออกะว่าจะไม่ทำแล้วนะฮะ แต่มีคนขอมาในไลฟ์เพราะงั้นแล้วบล็อกเลย อือฮึผ่านชั้นสิบนะฮะตั้งสิบรอบนะฮะแต่ไม่มีเงินไม่มีเกียรติยศอะไรเลยมีอยู่ศูนย์แน่นอนว่าคือโปรแน่นอน และกูไม่เชื่อว่ามึงผ่านนะฮะอยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรอย่างนั้นอย่างนี้พี่ตอบหน่อยบิดเปล่าเออกูบิดกูไม่ให้มีปัญหาปะล่ะกูจะเอารีโมทแอร์ตีกระบาลให้บล็อก บล็อกเลยบล็อกเลยนี่ เอฟ ซี ขอบุญถาวรขอขอขออยากได้บุญไปทำบุญที่วัดครับผมจะเอารีโมทแอร์ไว้ อืม บล็อกฮะนี่เพจกูจะได้สะอาดสะอาดสักที คนนี้ส่งรูปมาบอกว่าขึ้นถึงชั้นสิบแล้วสองครั้งไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วบล็อกเลยบล็อกฮะ นี่รีโมทแอร์ตีกระบาลให้ผมถึงชั้นสิบแล้วครับบล็อกพี่ผมขึ้นถึงชั้นเก้าแต่ยังไม่ผ่านขอสองร้อย Robux ได้ไหมไม่อยากได้ต้องอยู่ในกิจกรรมเท่านั้นผมต้องเห็นตั้งแต่ปีตั้งแต่ชั้นหนึ่งส่งรูปมาแบบนี้บล็อก
Oh no!
พี่อ่านคะหนูขอถามหน่อยพี่ชอบกินอะไรขอให้ผู้ติดตามพี่เยอะๆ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 นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ชอบกิน เด็กครับพี่ผมขอเครื่องตามหาผลหน่อยครับถ้าจะให้เครื่องตามหาผลไม่ให้ครับไม่ให้มาขอฟรีแบบนี้เหรอไอ้เครื่องตามหาผลปีศาจนะมันราคา สองพันเจ็ดร้อย Robux เลยนะมันแพงนะ เฮ้ย มึงต้องเจอคนตื่นบล็อกนี่คนตื่นบล็อกต้องอย่างนี้เลยบล็อกฮะ เฮ้ยไป โอ้โห สู้ๆนะครับน้องคนนี้ส่ง fan art มาขอบคุณครับ ให้กี่คะแนนคอมเมนต์นะครับคุณดู กดไลค์กดไลค์กดไลค์มารัวๆก่อกวนเหรอบล็อกฮะก่อกวนใช่ไหมไป พี่ผมอยากได้ผลถาวรครับกดไลค์ผมอยากได้เกมเกมบาสตามหาผลครับอี รีโมทแอร์เอาไปก่อนนี่มึงเจอคนตื่นบล็อกแล้วส่งมาเยอะเหลือเกินแต่ละคนเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อั๋นใช่ตัวจริงไหมคะหนูส่ง fan art ค่ะโอ้ ว้าว ขอบคุณ fan art ครับขอบคุณครับ พี่ครับผมถึงชั้นสิบแล้วจัดให้คนตื่นบล็อกจัดให้บล็อกฮะ นี่ผมถึงชั้นสิบแล้ว พี่อั๋นครับผมถึงชั้นสิบแล้วนี่อีกคนนึงนะฮะบล็อกเลย ไม่ให้มีปัญหาวะล่ะ
หัวเกมพาเท ได้มาจับหน้อ
ฟังจากเสียงแล้วน่าจะสมาธิสั้นนะครับผมและส่งรูปมาว่าตัวเองขึ้นถึงชั้นสิบแล้วเอ๊ะแต่เนี่ยเอามาปิดไว้ทำไมอะปิดปิดอะไรปิดเอ่อโปใช่ไหมปิดโปไว้ใช่ไหมโอเคได้ได้บล็อกฮะ พี่ผมขึ้นถึงชั้นสิบแล้วส่งรูปมาอ๋อเหรอแต่ไม่ให้มีปัญหาวะล่ะบล็อกพี่ถึงชั้นสิบแล้วครับผมขอคิซึเนะส่งชื่อมาด้วยไม่ให้อะมีปัญหาวะล่ะไม่ให้อะบล็อกเลย ยี่ กิจกรรมไม่เข้าใจส่งแต่รูปมาโอ้คนนี้ขึ้นถึงชั้นสิบอีกแล้วผมพิชิตชั้นสิบแล้ว ผมได้ผลไหมผมอยากได้ดาบโยรุอะได้ไหมผมอยากได้มากได้ครับผมผลบล็อกถาวร ยี่ไม่รู้เรื่องไม่รู้จักกิจกรรม มาอีกละพี่อ่านผมขึ้นถึงชั้นสิบแล้วครับได้ครับผมเอาไปเลยฮะผลบล็อกถาวรครับ พี่อ่านถึงแล้วพี่ผมเล่นมาสามวันเข้าไปตรวจดูได้เลยพี่ผมนอนตาหลับสักทีไม่ให้อ่ะเออ บล็อกถาวร คนตื่นบล็อกไฮไฮอะไรจะบอกว่าตัวเองขึ้นถึงชั้นสิบแล้วอย่างนั้นเหรอไม่ให้อ่ะบล็อกครับพี่ครับพี่ครับผมปีนต้นถั่วได้สิบชั้นแล้วครับพี่นี่เลยครับได้เลยครับผมเอาไปผล บล็อกถาวรฮะสวัสดีครับถึงชั้นสิบแล้วโอ้ส่งเกียรติยศมาให้ดูด้วยแต่ไม่ให้อะครับผมบล็อกฮะ พี่ครับผมขอ หนึ่งพันสองร้อย โลครับยอมทำทุกอย่างบล็อกฮะหนูขอผลแสงถาวรได้ไหมส่งชื่อมาไม่ได้ครับผมบล็อกฮะพี่ครับผมขอที่หาผลติดตามพี่แล้วบล็อกฮะพี่ครับแบบนี้ได้ไหมครับผมผ่านแต่เมื่อวานเพิ่งมาขอเพราะผมหาช่องทางการติดต่อไม่ได้ ได้ครับผมพี่จัดให้ครับผมผลบล็อกถาวรครับ โอเคจบแค่นี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับใครนะที่ดูมาถึงตอนจบคลิปนี้นะครับผมขอแจ้งก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนดูไม่จบหรอกคือผมพูดไปแล้วว่ากิจกรรมในการส่งรูปมาในเพจนะมันหมดไปแล้วมันหมดไปโอ้โหมันไม่ใช่ว่าจะสองสามเดือนแล้วอ่ะแต่ก็ยังมีคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับส่งรูปมาอยู่บางคนเล่นโปจะเล่นโปหรือเล่นจริงผมก็ไม่ให้นะครับในเมื่อกิจกรรมมันหมดไปแล้วปีนขึ้นได้จริงผมก็ไม่ให้เพราะกิจกรรมมันหมดไปแล้วผมแจกไปแล้ว เข้าใจไหมเพราะงั้นแล้วเลิกส่งมาได้แล้วครับนะฮะถ้าส่งมาผมจะบล็อกแบบนี้นะครับแต่อาจจะมีไอ้พวกเกรียนแบบว่าเฮ้ยกูอยากออกคลิปบอกกูส่งมาไม่นะครับผมจะมาอัดคลิปแบบนี้นานๆทีอัดนะครับเพราะงั้นแล้วใครส่งมาผมก็จะให้ทีมงานผมบล็อกไปเลยนะครับบางคนบอกว่าผมยิงทักเฟซมาไม่ตอบผมไม่จำเป็นต้องมาตอบแชทของเพจนะเพราะว่าเพจไม่ใช่เฟซผมนะครับเพจมันคือเพจเฟซคือเฟซแยกให้ออกนะครับอือฮึเพจผมมีไว้ ติดต่อรับงานคุยงานสำหรับคนที่ทักมาเอ่อทักมาจ้างงานนะครับไม่ได้มีไว้มาตอบเด็กกระโปรงที่ไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้ต้องพูดตรงๆนะเพราะว่าถ้าผมไม่พูดแบบนี้มันก็จะมีคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่กิจกรรมในการแจกผลถาวรณตอนนี้นะฮะผมต้องอยู่ในแมปด้วยและผมต้องเห็นคุณปีนตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สิบครับเท่านั้นเลยนะฮะแล้วถ้าจะบอกว่าแล้วถ้าพี่ไม่อยู่ใน map ล่ะไม่อยู่ใน map ก็ไม่ได้ไง map ผมมีไว้เฉพาะกิจกรรมผม Robux ผมผลถาวรผมผมเป็นคนแจกทำไมผมต้องไปตามด้วยอ่ะถ้าอยากได้ก็ต้องเข้ามาเจอผมแค่นั้นเองนะฮะเออแค่นี้แหละวันเนี้ยเหนื่อยเว้ย เฮ้อโอเคสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องกดผมไปละโอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน